ลักกี้ลักกี้
ถ่ายรูป สวัสดีครับพวกเราครับพังลักกี้ แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็มีนะครับ คุณปู่ทองคำนะครับ คุณปู่ทองคำมาเยี่ยมลักกี้นะครับไว้มาเยี่ยมเยียนลักกี้นะครับ
กี้ยางรถใช่ครับลักกี้ยางรถตัวนี้
ดู ลักกี้ ลักกี้ห่วงยางรถ นี่คุณปู่ลักกี้
ใหญ่มากครับใหญ่มาก
ห่วงยางรถห่วงยางรถ
ใหญ่เหมือนยักษ์
<laughs> ห่วงยางรถ คุณปู่ทักทายนะครับ ทักทายคุณปู่หน่อยลักกี้ คุณปู่มาเยี่ยมนะครับ วันนี้นะครับ ทักทายหน่อยนะครับลักกี้นะครับ คุณปู่กับลักกี้นะครับลักกี้ตัวใหญ่นะครับเนาะ
ปู่บอกชอบเต๋าตัวใหญ่ ใหญ่มากใช่ครับใหญ่มากใหญ่จริง
<laughs>
โอ้ เจ็บตัวสมุยลักกี้ลงไป
ใหญ่นะ เอาจีบสาวหน่อยคุณปู่จีบสาวหน่อยคุณปู่ คุณปู่ คุณปู่
โอ้ยบอยประคองจ้า ชอบตัวนู้นนะครับ
นี่มาอยู่กับตัวเล็ก
ชอบ โอ้ย
<laughs> ปู่ทองคำนะครับผม
ไอ้โมดึงติดก่อนแล้ว
นี่คุณปู่ คุณปู่กินเก่งนะครับ คุณปู่นี่กินเก่งมากๆเลยนะครับ ปู่ทองคำ กินเก่ง <laughs> ลักกี้กลัว <laughs> ลักกี้กลัวคุณปู่หรือเปล่าคุณลักกี้
มา
เอา
ขึ้นมา
ไปหาลักกี้หน่อยครับ คุณปู่ครับไปหาลักกี้หน่อยครับผม
มาเยอะเยอะ
ไป
มาเห็นปะ
หาของกินหรือเปล่า เอาอะไรกิน สับปะรดไหม อ่ะ ให้คุณปู่ไปทางนู้น
นะครับนี่ครับคุณปู่ครับว่าตัวอ้วนนะครับเจอลักกี้นะครับ
ไป
ยักษ์ ตัวใหญ่เลยนะครับ
ปู่ทองคำนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมลักกี้นะครับ แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับผมเนาะ
ตัวหลัง ไม่รู้สาวหลังไม่ยอมเอานะเฮ้ย
<laughs> เอาคุณปู่
อยากดูช้างตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับติดตามได้ทางช่อง Lucky Family ครับ ทาง Lucky Family
อะไรครับ คุณปู่จะเอาอะไรนะครับ เอากล้วยไหม อ้วนนะครับ คุณปู่อ้วนนะครับ ผมเนาะลักกี้นะครับ วันนี้นะครับ รุ่นปู่นะครับ ปู่นี่ก็ งาใหญ่งาสวยเหมือนกันครับ คุณปู่นิสัยดีนะครับนิสัยดีนะครับ ผมเนาะ
ความอ้วน
ใครก็เข้าไปได้นะครับ
ที่แค่
คุณปู่นะครับ ผมเป็นช้างงาที่นิสัยดีมากๆเลยนะครับเนาะพอขวานก็ปล่อยได้เลยนะครับนน
ความผอมนะครับ ถอยเร็วถอยเร็ว นี่ครับ เจอตัวนี้คุณปู่เป็นยังไงครับ ตัวเล็กเลยนะครับ
<laughs>
ทั้งใหญ่ทั้งสูงนะครับทุกอย่าง
นี่ก็มืดแล้วนะครับ คุณปู่นะครับ มาเยี่ยมลักกี้นะครับ ผม
ถอยถอย
กินหน่อยคุณปู่กินเลยครับ คุณปู่ครับ ตามสบายเลยครับ
อย่าไปหอบสับปะรดเขาเด้อห
<laughs> คุณปู่กินหมดไหมนี่
ลักกี้ยักษ์
กินเลยครับคุณปู่ครับเลือกตามใจเลยคุณปู่ เอากินต้นไม้ไหม กินเลยครับเอาคุณปู่ชอบต้นไม้นะครับนี่นะครับต้นไม้ที่พ่อขวัญปลูกไว้นะครับเป็นต้นทอนเนาะไว้ช่วงเวลาไม่สบายนะครับนู่นลักกี้นะครับอยู่นู่นนะครับน้องแก้วก็ทางนู้นเลยน้องแก้วนะครับผม
จะได้กิน ไม่ทราบนะว่าลักกี้อายุเท่าไหร่
31 ปี 31
อายุ 31 ปีครับลักกี้อายุ31 ปีนะครับ
พ่อขวัญก็ถามว่าลักกี้อายุเท่าไหร่นะครับ31 ปีนะครับเนาะคุณปู่ไม่สนใจสาวเลยเนาะคุณปู่นะครับสนใจแต่ของกินเลยนะครับเนาะนะครับ
สาวเยอะเลือกเลยมีสาวเล็กสาวใหญ่ เป็นพ่อพันธุ์แข่งกับพ่อโดย ลักกี้เป็นไดโนเสาร์ไหมน้องแม็ก อ้วนครับอ้วนหนาครับเป็นรถถังนะครับ เป็นรถถัง หน้าสวย สวยทุกอย่างครับช้างตัวนี้ เป็นช้างตัวเมียที่หาตัวเทียบยากนะครับเรื่องความสวยครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นช้างตัวเมียสวยๆนะครับนี่นะครับ ได้เห็นแล้วนะครับ ถ้าเป็นช้างประกวดนะครับน่าจะ ใช่เลยครับลักษณะ
ลักกี้มาทักทายคุณปู่หน่อยเร็ว
หน้าสวยนะครับ
มา
มือใหญ่หน้าใหญ่
<laughs> ทั้งกลัวนะครับลักกี้
ตัวใหญ่อ้วน
เห็นคุณปู่เดินมานะครับ
หางสวยทุกอย่าง
เอายังไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะครับกับคุณปู่
ไม่มีตำหนิ อะไร เหมือนช้างป่าครับ
ทองคำนะครับผมเนาะ
คุณน่าจะเหมือน พายงาทองเขาใหญ่นะครับช้างตัวนี้
ทักทายนะคุณปู่นะครับกินหญ้าคุณปู่ก็กินต้นไม้เนาะ กินต้นไม้นะครับแต่คุณปู่ก็นิสัยดีนะครับนิสัยดีมากเลยนะครับเหมือนคาลักกี้เลยนะครับเนาะ
ท่านใดที่ไม่เคยเห็นช้างตัวเมียสวยๆนะครับได้ชมแล้วนะครับ
เจอคุณปู่หน่อย
ถ้าเป็นอันดับหนึ่งก็ยังว่าได้นะยังว่าได้ ยังว่าได้เลยนะครับความสวย สวยจริงนะครับช้างตัวนี้
อันนี้ก็อากาศร้อนเนาะ
นี่ครับ
คุณปู่ก็เดินเล่นต
สุดยอดว่าใหญ่แล้วอ้วนด้วย
อนเย็นทุกวันนะครับก็แวะมานะครับเยี่ยมเยียนลักกี้นะครับ ก็เห็นคุณปู่เดินก็ทุกวันนะครับแกก็เดินออกกำลังกายนะครับไม่ได้อยู่กับที่เนาะคุณปู่ทองคำนะครับเนาะ
ช้างทอง ได้ประโยชน์
นิสัยดีมากๆเลยนะครับคุณปู่นะครับ
ได้ประกวดนางแบบแล้ว
ตอนนี้ก็กินหญ้านะครับผม
ถ้าประกวดก็ นะครับ
กินต้นสับปะรดนะครับเอาขวัญเอาให้กล้วยให้กินด้วยนะครับผม
มีรางวัลแน่นอนครับช้างตัวนี้ครับถ้าประกวดช้างตัวเมีย มีรางวัลแน่นอน ใครเห็นก็สะดุดตาดูใบหน้าครับสี เหมือนตาทองใบนะสี
สะดุดตายางรถบอกสะดุดตายางรถ
แต่อย่าไปแย่งยางรถนะครับแย่งยางรถไม่ได้ครับหวง เป็นช้างที่หวงยางรถ สง่านะครับสูงไม่พอครับใหญ่ด้วยครับสูงใหญ่ ทุกอย่าง สง่ามาก
ผู้บ่าวมาเยี่ยมนะครับลักกี้นะครับผู้บ่าวรุ่นปู่นะ รุ่นปู่ทองคำนะครับ รุ่นปู่ไม่สนใจผู้สาวเลยเนาะคุณปู่
จะพูดว่านะครับช้างตัวนี้สวยที่สุดก็ว่าได้ ในตอนนี้นะครับสวยที่สุดที่นี่นะครับ ก็ว่าได้ ใบหน้าเขาดูใบหน้าเขาสวยอ้วนกลมนะครับใหญ่
วันนี้คุณปู่ก็มาเยี่ยมลักกี้นะครับ
ลักษณะเขาเหมือนช้างป่าครับเหมือน ลักษณะเขาเหมือนพี่งาทองครับ
ครั้งแรกที่คุณปู่แวะเข้ามานะครับแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนลักกี้นะครับผมเนาะ
ง่ายๆเลย ว่าเหมือนพี่งาทองเขาใหญ่ช้างเชือกนี้
ก็สวยนะครับคุณปู่นะครับนิสัยดีนะครับพอวันก็ปล่อยได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับใครก็เข้าใกล้ได้นะครับคุณปู่นะครับเนาะอย่างพ่อควานนะครับไม่เคยเข้า
งาทองเขา
ช้างงาง่ายๆนะครับก็ต้องระวังนะครับแต่คุณ ควานก็บอกว่าใจดีนะครับไม่เป็นไรนะครับใครก็เข้าใกล้ได้นะครับผมไม่ทำ
คุณปู่ทองคำนี่เก็บ เหมือนลูกเลยครับดู
ลายเพื่อนนะครับผม
นี่ครับปู่ทองคำอยู่ตรงนี้นะครับ ปู่ทองคำอยู่ตรงนี้ครับดูลักกี้ครับนี่ครับ
<laughs>
ท่านใดเคยเห็นงาทองนะครับนี่นะครับเชือกนี้นะครับเหมือนกันนะครับใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ช้างที่ลักษณะเหมือนพายงาทองนะครับงาทองเขาใหญ่นี่ครับลักกี้ ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นช้างสวยๆ ครับก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับทางช่อง พังลักกี้ แฟมิลี่นะครับ แม่ไพบูลย์ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ ไม่ใหญ่ถึงขนาดลักกี้นะครับผมเห็นแล้วนะครับแม่ไพบูลย์ ตัวอ้วน แต่ไม่สูงใหญ่แบบลักกี้ ไม่สนใจแปลงหางเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะแวะมาอีกนะครับคุณปู่ไป
โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe น้องลักกี้นะครับผมเนาะ
ถ้ามีงานเป็นงาทองเขาใหญ่เลยนะครับช้างเชือกนี้นะครับ
ก็ เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้และคุณปู่ทองคำด้วยนะครับวันนี้ก็คุณปู่มาเยี่ยมเยียนลักกี้นะครับดูน้องแก้วมณีนะครับผม
ใบหูสวยนะครับสวยทุกอย่าง ไปดูคุณปู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมไกลๆ
ดูคุณปู่ กินอร่อยอย่างเดียวเลยนะครับคุณปู่สนใจสาวหน่อยนะครับคุณปู่
ตัวเล็กชื่ออะไรชื่อน้องแก้วมณี
แก้วมณี น้องแก้วมณี6 ปี
แก้วมณีอายุ6 ปี
กำลังสดอยู่
ถอยถอยเยอะเยอะมา
ไปคุณปู่กลับบ้านคุณปู่ครับควานเรียกแล้วนะครับคุณปู่นะครับกลับบ้านนะครับมืดแล้วนะครับผม
เยอะมา ถอยถอย
กินต้นไม้ก่อนขอกินต้นไม้ก่อนแวะกินต้นไม้นะครับผมเนาะ
มาเยอะเยอะ
ไปได้แล้วนะครับคุณปู่นะครับขอให้โชคดีนะครับคุณปู่นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยแวะมาใหม่นะครับพรุ่งนี้จะแต่งชุดหล่อๆแวะมาให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็แวะมาใหม่นะครับแต่งชุดสาวๆสวยๆนะครับแต่งชุดหล่อๆนะครับมาให้ลักกี้นะครับผม
เย็นมา
มืดเลยนะครับวันนี้มืดเลยนะครับเดินเล่นนะมืดเลยนะครับผม
เย็นมา
ขอบคุณนะครับคุณปู่ที่แวะมาเยี่ยมเยียนลักกี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับเนาะ
ไปในเฟซบุ๊ก
ไหนมัน